ฮัลโหลครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิปที่ เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็จะต่อจากครั้งที่แล้วก็คือเรื่องของอสมการอตรรกยะนะครับ อสมการอตรรกยะ ก็คืออสมการที่ติด square root นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือคลิปแรกเนี่ยจะพูดถึง ติด square root 1 ตัวกับด้านขวาเป็นตัวเลขนะครับ ซึ่ง ทบทวนนิดนึงก่อนก็ได้นะ ใครที่ยังพอจะจำได้นะครับ ก็คือมันจะแยกเป็นตัวเลขที่เป็นบวกกับเป็นลบ มันจะคิดไม่เหมือนกัน นะฮะ ถ้าเป็นบวกเนี่ยก็คือจะยกกำลังสอง แล้วก็ดูที่ช่วงเงื่อนไข เอามา intersection กันนะครับ แต่ถ้าเป็นลบก็คือต้องพิจารณาตัวอสมการว่า มันเป็นเครื่องหมายอะไรใช่ไหมครับ ถ้ามากกว่า ก็คือ ยังไงนะ <laughs> มันจะมีมากกว่ากับน้อยกว่าใช่ไหมครับ ก็ต้องดูว่าอสมการเป็นจริงหรือว่าไม่เป็นจริง ถ้าเป็นจริงก็เอาเงื่อนไขตัว square root มาตอบ แต่ถ้าไม่จริงก็คือตอบไปเซตว่างนะครับ อันนี้คือสรุปจากคลิปที่แล้วนะครับ ทีนี้วันนี้มาก็จะอย่างที่บอกว่า step การทำก็คือจะค่อยๆเปลี่ยนก็คือจากตัวเลขจะกลายเป็นกลุ่มของตัวแปรแทนละนะครับ ก็หมายถึงว่าด้านซ้ายจะติด square root ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับ แต่ด้านขวาจากที่เป็นตัวเลขเนี่ย ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวพหุนามที่ติดตัวแปรบ้างนะครับ ก็จะ แบ่ง นะครับ แบ่งตามเครื่องหมายของอสมการนะครับ มากกว่าจะคิด แบบหนึ่ง น้อยกว่าก็จะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนเหตุผลหรือว่าหลักการเป็นยังไง เดี๋ยวจะอธิบายในตอนที่ทำโจทย์นะครับ วันนี้จะมีแค่ 4 ข้อเท่านั้นเอง ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วก็จะเป็นข้อ 7 ถึงข้อ 10 นะครับ 7 8 9 10 4 ข้อ นะครับถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่ 7 ครับ ไปดูโจทย์นะ นะครับ square root 3x บวก7ครับมากกว่า x บวก1นะครับก็จะเห็นว่าเห็นไหมฮะว่าตัวซ้ายด้านซ้ายของตัวอสมการเป็นเครื่องหมายที่มีเป็นกลุ่มพหุนามที่ติด square root นะครับแล้วด้านขวาก็จะเป็นพหุนามที่มีตัวแปร x อยู่ด้วยนะครับไม่ได้เป็นตัวเลขเฉยๆเหมือนคลิปที่แล้วแล้วนะ และเครื่องหมายอสมการเป็นมากกว่านะครับครูจะให้เราสังเกตเครื่องหมายอสมการนะครับมากกว่าจะคิดยังไงนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าตัวเลขเนี่ยเป็นบวกหรือว่าเป็นลบ เราก็จะรู้วิธีการว่าจะต้องทำยังไงแต่ถ้าเกิดมันเป็นกลุ่มของตัวแปร อย่างเป็น x บวก1เนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่า มันจะเป็นบวกหรือเป็นลบได้ใช่ไหมครับแต่ ไอ้ด้านซ้ายเนี่ยติด square root แบบนี้เรารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องเป็นบวก นะครับทีนี้นักเรียนลองคิดดูว่าเครื่องหมายอสมการเป็นมากกว่าเนี่ย นะครับด้านซ้ายเป็นบวก ด้านขวาจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้ว ข้างขวาเนี่ย อาจจะเป็นบวกก็ได้ หรืออาจจะเป็นลบก็ได้ นะครับซึ่งถ้ามันเป็นลบอสมการจะเป็นจริงเสมอตามที่เราเรียนในคลิปแรกถูกไหมครับ เวลาที่ด้านซ้ายเป็นบวก แล้วด้านขวาเป็นลบ เครื่องหมายเป็นมากกว่าเพราะฉะนั้นบวกต้องมากกว่าลบแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับให้นักเรียนลองสังเกตตรงนี้ก่อน ว่าด้านขวาพอมันเป็นกลุ่มของตัวแปรนะครับ แล้วเครื่องหมายเป็นมากกว่าเนี่ย แสดงว่าด้านขวาสามารถเป็นลบก็ได้ ให้คิดแบบนี้ไว้ก่อนนะ ด้านขวาอาจจะเป็นลบก็ได้ เพราะยังไงด้านซ้ายเป็นบวกมันต้องมากกว่าตัวลบอยู่แล้วโอเคไหมครับ ทีนี้เงื่อนไขครับ อันดับแรกเลยคือนักเรียนต้องไปดูเงื่อนไขของตัวที่ติด square root ถูกไหมฮะตัวที่ติด square root คือ 3x บวก7นักเรียนจะได้เงื่อนไข ที่เป็นขอบเขตของคำตอบก็คือ x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ7ส่วน3ตัวนี้เป็นเงื่อนไขไว้ก่อนแค่ตัวเดียว เงื่อนไขคือคิดแค่ตัวเดียวคือตัวที่ติดอยู่ใน square root พอ นะครับได้เงื่อนไขตัวนี้ออกมาแล้วไปยกกำลังสองแก้อสมการได้เลยครับ นะ เพราะนั้นตรงนี้นะครับ ก็จะไปเร็วนะครับยกกำลังสองนะครับด้านซ้าย square root หายไปนะครับด้านขวากระจาย เสร็จแล้วก็ย้ายข้างให้อยู่ในรูปของสมการกำลังสอง นะครับอันนี้ครูย้ายด้านซ้ายไปด้านขวาเนาะเครื่องหมายก็เลยกลับมาเป็นน้อยกว่านะครับแยกตัวประกอบปกติครับแล้วก็เขียนเส้นจำนวนจะได้ช่วงคำตอบอยู่แบบนี้ นะครับ อันนี้ครูไปเร็วเนาะ ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้อยู่แล้วนะครับ วันนั้นจะ อธิบายเรื่องของ การพิจารณาคำตอบมากกว่าการจะมาทำตรงนี้นะ ตรงนี้นักเรียน ไปย้อนดูเองนะ เรื่องของแยกตัวประกอบเอ่ยแก้อสมการเอ่ยอะไรเงี้ยเราต้องเรียนผ่านมาแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ครับตัว คำตอบที่ได้จากการแก้อสมการคือตัวนี้นะ อยู่ในช่วง-2นะครับ มากกว่า-2แต่ต้องน้อยกว่า3มากกว่า-2และน้อยกว่า3นะครับ ปกติเราก็จะเอาคำตอบตัวเนี้ยไป intersection กับเงื่อนไขด้านบนถูกไหมฮะ นะครับ ทีนี้นักเรียนลองดูนะ ถ้านักเรียนวาดเส้นจำนวนดูนะครับ ไอ้ตัว-7ส่วน3เนี่ยมันก็คือประมาณ-2นิดๆนะครับ-2กว่าๆแล้วตัวนี้มันอยู่ที่-2นะครับ เวลานักเรียนเอาคำตอบมา intersection กัน นักเรียนจะต้องได้คำตอบเป็น-2ถึง3ใช่ไหม ก็คือมากกว่า-2แต่น้อยกว่า3ต้องได้คำตอบเป็นตัวนี้นะครับ ต้องได้คำตอบเป็นตัวนี้ แต่อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ เราจะต้องคิดกรณีที่ ตัวด้านขวาเป็นลบได้ด้วย นะครับ ตัวด้านขวาเป็นลบเมื่อไหร่ นักเรียนลองคิดดูว่าถ้า x บวก1จะ น้อยกว่า0 x ก็สามารถที่จะน้อยกว่า-1ได้ ทั้งหมดเลย นะครับ x จะน้อยกว่า-1ได้ทั้งหมดเลย x เป็น-2ก็ได้ x เป็น-3ก็ได้ เป็น-4ก็ได้ นะครับ มันจะทำให้ด้านขวาเป็นลบ แล้วมันใช้ได้ด้วย เพราะว่าตัวบวกมากกว่าตัวลบเสมอ นะครับ ทีนี้ เวลาพิจารณาจริงๆเนี่ย นักเรียนก็จะต้อง ลองมาดูกันครับว่า กราฟของมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ครูจะบอกว่าตัวคำตอบที่เราได้จากข้างล่างเนี่ย มันมีบางคำตอบหายไปครับ เช่น x เท่ากับ-2อย่างนี้ นะครับ ถ้านักเรียนลองเอา-2ไปแทนอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ ว่าด้านขวามันสามารถติดลบได้ใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนแทน-2ลงไปเนี่ย จะเห็นว่าด้านขวาจะติดเป็น-1ใช่ไหมฮะ ส่วนด้านซ้ายจะเป็น1ซึ่ง1ก็จะมากกว่า-1มันก็ใช่อยู่แล้ว มันใช้ได้ แต่ในตัวคำตอบที่เราได้จากการแก้อสมการมันไม่ได้มี-2อยู่ในคำตอบเห็นไหมครับ แสดงว่ามันมีบางคำตอบหายไป นักเรียนก็ลองเอาไปวาดกราฟดูครับ นะ-7ส่วน3เนี่ยอยู่ทางซ้ายแบบนี้ นะครับ ตามด้วย-2แล้วก็3อันนี้คือช่วงคำตอบที่ได้จากการแก้อสมการถูกไหมครับ ส่วนเส้นบนเนี่ยเป็น ช่วงเงื่อนไขที่ สามารถเป็นไปได้สำหรับค่า x นะครับ ทีนี้ให้นักเรียนลองพิจารณาแบบนี้ว่า ในช่วงที่เราได้คำตอบคือ-2ถึง3เนี่ย เป็นคำตอบที่อยู่ในกรณีที่ด้านขวาเป็นบวกเท่านั้น ใช่ไหมครับเพราะว่ามันมากกว่า-2เนี่ยมันจะมีอยู่นิดนึงก็คือทำให้ ด้านซ้ายเป็นลบแต่ไม่ทั้งหมด นะครับอาจจะอธิบายแล้วจะงงๆนิดนึงเอางี้ละกันสรุปเลยนะครับ ช่วงคำตอบเนี่ยจะอยู่ในช่วงนี้แหละนะครับแต่พอมันมีบางคำตอบหายไปนักเรียนจะต้องเพิ่มคำตอบเข้าไป นะครับถ้านักเรียนมองเห็นแล้วว่าตัวที่หายไปเนี่ยคือช่วงที่ทำให้ x บวก1ติดลบได้ หรือ x จะต้องมีค่าน้อยกว่า-1ลงไปมันสามารถเป็นไปได้ใช่ไหมครับดังนั้นด้านซ้ายจาก-2ลงไปเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นคำตอบได้ด้วย ดังนั้นช่วงที่หายไปทั้งหมดเลยคือช่วงตั้งแต่-7ส่วน3ไปจนถึง-2เนี่ยครับมันสามารถที่จะรวมเข้าไปในคำตอบได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบจะอยู่ในช่วงที่แรงเงาทึบๆทั้งหมดเลย นั่นก็คือตั้งแต่-7ส่วน3ไปจนถึง3เลยครับนี่คือคำตอบของข้อนี้ฮะ <laughs> คือ อ่ะเรียบเรียงใหม่แล้วกันนะครับครูอาจจะพูดแบบ <laughs> วกไปวนมาเอางี้สรุปใจความสั้นๆอย่างแรกเลยนักเรียนหาเงื่อนไขค่า x นะครับอย่างที่2ก็คือแก้อสมการโดยการยกกำลัง2ย้ายข้างแยกตัวประกอบตามปกติ นะครับจากนั้นให้ไปพิจารณาว่า ตัว ด้านขวาเนี่ยสามารถติดลบได้ดังนั้น x จะน้อยกว่า-1ได้ทุกตัว นะครับพอ x น้อยกว่า-1ได้ทุกตัวเนี่ยด้านที่อยู่ด้านซ้ายของคำตอบก็จะสามารถใช้ได้ด้วยนะครับครอบคลุมไปจนถึงเงื่อนไขของมัน ก็คือ-7ส่วน3ไปจนถึง3จะสามารถเป็นคำตอบได้ทั้งหมดเลย นะประมาณนี้ ก็จะ ออกจะ ยุ่งนิดนึงนะครับยุ่งนิดนึงแต่นักเรียนทำความเข้าใจดีๆแล้วไม่น่าจะยากเกินไปนะครับ มันก็จะมีอะไรแบบนี้นะ แต่อันนี้ต้อง แยกประเด็นก่อนว่าข้อที่จะทำแบบนี้คือข้อที่มีเครื่องหมายมากกว่านะฮะ นะครับข้อที่เป็นมากกว่า โอเคนะถ้าใคร ฟังแล้วยังงงๆลอง ย้อนแล้วลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับช้าๆแล้วกันนะ ช้าๆอ่ะลองไปข้อต่อไปนะครับข้อที่8นะครับวันนี้มี4ข้อก็จะแบ่งน่าจะแบ่งเป็นมากกว่า2ข้อน้อยกว่า2ข้อ ลองทำข้อ8ด้วยตัวเองนะครับ ถ้าทำได้ นะถ้าเมื่อกี้เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยพอจะเข้าใจ ลองหยุดวิดีโอแล้วทำข้อ8ดูนะครับถ้าทำได้ก็ถือว่าแสดงว่าเข้าใจแล้ว นะฮะ แล้วเรามาดูเฉลยกันนะครับ ข้อนี้นะครับ พอนักเรียนเห็นนะครับว่าด้านซ้ายติด square root ด้านขวาติดกลุ่มของพหุนามใช่ไหมมีตัวแปร x ด้วยเครื่องหมายเป็นมากกว่า อันดับที่ 1 หาเงื่อนไขของ square root นะครับ ตัวที่ติด square root คือ3ลบ x เพราะฉะนั้นตัวเงื่อนไขก็คือ x ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ3หาแค่นี้นะ หาแค่นี้ จากนั้นก็ไปดำเนินการ แก้อสมการครับ ยกกำลังสองทั้งสองข้าง อันนี้ไปเร็วนะครับ ใครที่ทดลองทำแล้วน่าจะทำได้ แยกตัวประกอบได้คำตอบฮะ นะครับ ก็จะกลายเป็นว่าข้อนี้คำตอบอยู่ในช่วง มากกว่า-1และน้อยกว่า2นะครับ และนักเรียนก็ลองไปดูว่าเอ้ยด้านขวาเนี่ย x ลบ1มันสามารถติดลบได้ นะครับ ติดลบก็คือน้อยกว่า0เนาะ แสดงว่า x น้อยกว่า1ได้ เพราะนั้นน้อยกว่า1เนี่ย มันจะอยู่ในช่วงด้านซ้ายของคำตอบทั้งหมด นะครับ แล้วมันจะรวม x น้อยกว่าเท่ากับ3ไปถึงไหน ก็ ไปลองแทนค่า แล้วก็ เขียนเส้นจำนวนดูนะครับ ครูก็ทำลักษณะเดิมก็คือทดลองแทน x ที่อยู่ทางด้านซ้ายไปนะครับ ว่า-1ใช้ได้ไหม นะครับ ถ้านักเรียนแทน-1ลงไปนักเรียนจะเห็นว่าด้านขวามันเป็นบวกอยู่แล้วนะครับ อยู่ในขอบเขตเงื่อนไข แล้วด้านซ้ายติดลบได้ อย่างเงี้ยครับ เวลานักเรียนเขียนเส้นจำนวนก็จะเป็นอย่างนี้ ช่วงคำตอบเราอยู่ในช่วง มากกว่า-1น้อยกว่า2และขอบเขตก็คือน้อยกว่า3ไปเรื่อยๆ นะครับ และ คำตอบของเราเนี่ย ถ้า x น้อยกว่า1จะใช้ได้ทั้งหมดเลย แสดงว่าด้านซ้ายของคำตอบก็ใช้ได้ทั้งหมดเหมือนกัน เพราะมันจะทำให้ ด้านขวาเป็นลบทุกตัวเลย ดังนั้นคำตอบก็จะเป็นพื้นที่แรงเงาทั้งหมด ข้อนี้จะตอบว่าลบ infinity ถึง2ฮะใครทำถูกบ้าง ถ้าใครทำข้อนี้แล้วได้คำตอบตรงกับครูนะครับ แสดงว่านักเรียนเข้าใจ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ลองกลับไปทบทวนข้อแรกใหม่ แล้วมาทำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้คือกรณีที่เป็นเครื่องหมายมากกว่านะครับทำแบบนี้นะ ก็คือเช็ค คำตอบที่หายไปก่อนนะครับ โดยพิจารณาจากด้านขวาว่าจะน้อยกว่า0เมื่อไหร่บ้าง นะครับ อย่างนี้ x น้อยกว่า1เพราะนั้นด้านซ้ายจะใช้ได้ทั้งหมด นะประมาณนี้นะครับ ผ่านไป2ข้อนะครับ อันนี้คือกรณีมากกว่า ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกรณีที่เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าฮะ นะครับ มาที่ข้อ 9 นะครับ ดูโจทย์นะครับ square root x บวก7ครับ น้อยกว่า x ลบ5นะฮะ ข้างซ้ายติด square root ด้านขวาติดกลุ่มของตัวแปร มีตัวแปร x อยู่ เครื่องหมายเป็นน้อยกว่าฮะ นะครับเรามาพิจารณาก่อนว่าถ้าเกิดกรณีเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าสมมุติว่าด้านขวาเป็นบวก ถ้าด้านขวาเป็นบวกนะครับเราก็จะใช้วิธีการแก้อสมการหาคำตอบช่วงได้ แต่ถ้าเกิดด้านขวาเป็นลบอสมการนี้จะไม่เป็นจริงถูกไหมครับตามกรณีที่เราบอกว่าด้านซ้ายเป็นบวกมันจะน้อยกว่าตัวลบไม่ได้ นะครับดังนั้นตรงนี้มันจะมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาครับอีกตัวหนึ่งก็คือด้านขวาจะต้องเป็นบวกเท่านั้นครับเป็นลบไม่ได้ แตกต่างจากเครื่องหมายมากกว่าเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าถ้าเครื่องหมายเป็นมากกว่าเนี่ยด้านขวาจะเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้ ใช่ไหมครับเวลาเราแก้สมการแก้อสมการเสร็จก็ต้อง เพิ่มคำตอบที่มันทำให้ด้านขวาเป็นลบเข้าไป แต่ถ้าเป็นน้อยกว่าเนี่ยด้านขวาจะเป็นลบไม่ได้แล้ว ดังนั้นจะต้องเพิ่มเงื่อนไขให้ด้านขวาเป็นเฉพาะตัวบวกเท่านั้น เพราะฉะนั้นวิธีการทำยังไงครับ เงื่อนไขของ ข้อนี้หรือขอบเขตคำตอบของข้อนี้ก็จะเลยมี 2 เงื่อนไขเกิดขึ้นนะครับเงื่อนไขแรกคือมาจากตัวที่ติด square root ครับ x บวก7ตัวนี้ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0แสดงว่า x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ7และในขณะเดียวกันครับด้านขวาจะต้องเป็นบวกเสมอด้วย ก็คือ x ลบ5ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ก็จะได้ x มากกว่าเท่ากับ5เข้าไปด้วย ใช้ตัวเชื่อมว่าและครับ นะครับ2ช่วงนี้ใช้ตัวเชื่อมว่าและเพราะนั้นนักเรียนจะต้องเอา2ตัวนี้ไป intersection กันนะครับแต่เดี๋ยวจะ ค่อยมาพิจารณาเงื่อนไขทีหลัง จากนั้นให้นักเรียนไปแก้อสมการเลยนะครับโดยการทำเหมือนเดิมนะยกกำลัง2นะมีพหุนามก็กระจายออกมาย้ายข้างนะครับแยกตัวประกอบ นะครับได้ช่วงคำตอบ นะฮะ ข้อนี้ ได้ช่วงคำตอบเป็น x น้อยกว่า2แล้วก็ x มากกว่า9นะครับ x น้อยกว่า2หรือ x มากกว่า9นะครับเพราะนั้นถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยนักเรียนเพิ่มเงื่อนไขของคำตอบไปแล้วใช่ไหมครับเพราะนั้นนักเรียนก็แค่เอา2ส่วนเนี้ยมา intersection กันได้เลยครับ นะแต่อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า2ตัวนี้ที่เชื่อมด้วยและนะครับนักเรียนไปลากเส้นจำนวนดูนักเรียนเอาส่วนที่ซ้ำกันนักเรียนจะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ5เป็นเงื่อนไขหลัก ที่จะเอามาพิจารณา นะครับก็คือ x ต้องมากกว่าเท่ากับ5ครับถึงจะใช้ได้ นะถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในช่วงนี้ ก็กลายเป็นว่าตัว ด้านนี้จะติดลบก็จะใช้ไม่ได้ นะครับ แล้วก็มา intersection กับ คำตอบที่เราได้จากการแก้อสมการนะครับนักเรียนก็เอา ตัวนี้ไปวาดกราฟดูอีกรอบนึง นะครับ ก็จะได้คำตอบคือ9จนถึง infinity ก็คือมากกว่า9ขึ้นไปนั่นเอง นะครับ วิธีทำไม่เหมือนกันนะเห็นไหมแล้วก็เงื่อนไขที่ใช้ก็จะ ไม่เหมือนกันด้วยนะครับเงื่อนไขของตัวมากกว่าจะใช้แค่เงื่อนไขของ square root นะครับแล้วค่อยไปเช็ค ตัวสุดท้ายว่า มันเป็นลบได้ในช่วงไหนแล้วก็เพิ่มคำตอบเข้าไป แต่ถ้าเป็นน้อยกว่าเราจะต้องมีเงื่อนไขทั้งตัว square root และเงื่อนไขของด้านขวาด้วย ว่าด้านขวาต้องเป็นบวกเท่านั้น แล้วก็จับมา intersection กับตัวคำตอบของการแก้อสมการได้เลย นะครับอันนี้คือสรุปนะสรุปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่10ครับ นักเรียนก็ ทดลองทำนะครับเป็นการเช็คตัวเองนะว่าเข้าใจไหมทำได้หรือเปล่านะครับ square root 3ลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ x ลบ1นะครับถ้าทำได้ก็แสดงว่าเข้าใจแล้วนักเรียนอย่าลืมเอาไปทบทวนนะหลังจากเรียนแล้วนักเรียนก็อาจจะไปลองหาโจทย์ที่เกี่ยวกับ square root มาลองทำเพิ่มเติมนะครับแล้วลองดูซิว่าหลักการที่ครูให้ไปเนี่ย มันสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกโจทย์ไหมนะครับ ข้อนี้ทดลองทำเองนะครับใครที่ทำแล้วลองมาดูเฉลยกันนะฮะ อย่างที่บอกนะครับเครื่องหมายเป็นน้อยกว่านะครับอยู่ใน กรณีที่จะต้องคิดเงื่อนไขทั้งสองข้างนะครับ ข้างซ้ายติดรูทก็จะกลายเป็น x ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ3ครับ มันถึงจะใช้ได้ส่วนด้านขวาต้องเป็นบวกเท่านั้นแสดงว่า x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ1จากนั้นก็ไปแก้อสมการครับยกกำลัง2กระจาย พหุนามเสร็จย้ายข้างแยกตัวประกอบ นะตรงนี้เราก็จะได้ช่วงคำตอบมาก็คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ1กับ x มากกว่าเท่ากับ2ไปดูเงื่อนไขด้านบนนะครับใช้คำว่าและนะครับตัวนี้นักเรียนครับมันจะต้องได้ช่วง ตรงนี้ฮะคือ x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ1และน้อยกว่าเท่ากับ3ใช่ไหมครับก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่1ถึง3นั่นเอง แล้วก็ใช้ตัวนี้แหละครับไป intersection กับ คำตอบข้างล่าง นักเรียนก็ไปวาดกราฟดู นะครับปรากฏว่าใช้ได้แค่ช่วงปิด2ถึง3ก็ต่อ ครับก็ไม่ยากเกินไปนะครับนักเรียนครับ นะ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมานะครับตอนที่เป็นตัวเลขเนี่ยเวลายกกำลังสองก็จะง่ายหน่อย ไม่ต้องยกกำลังสองแบบกระจายพหุนามใช่ไหมครับแต่ก็แยกกรณีเยอะหน่อยนะครับกรณีตัวเลขเป็นบวกตัวเลขเป็นลบเครื่องหมายเป็นมากกว่าน้อยกว่ามันก็จะแยกออกมา แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นพหุนามด้านขวาเป็นพหุนามเราดูแค่เครื่องหมายเท่านั้นนะครับเครื่องหมายมากกว่าทำแบบหนึ่งเครื่องหมายน้อยกว่าทำอีกแบบหนึ่ง นะครับอันนี้ก็คือสรุปเป็นเรื่องของอสมการอตรรกยะตอนที่2นะครับ เรียบร้อยจบไปนะฮะก็ไม่ยากมากครูว่าไม่ยากมากหรอกถ้าเราจับ concept ได้เนาะ นะฮะ ครั้งหน้า คลิปต่อไป นะครับเราจะเพิ่ม square root เพิ่มขึ้นนะอาจจะมี square root 2ตัว นะครับมี square root 2ตัวแล้วก็มี square root 2ตัวกับตัวเลขอะไรแบบนี้นะก็จะเพิ่มความยากขึ้นไปอีกทีละนิดทีละนิดนะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานนักเรียนอันไหนไม่ได้ย้อนกลับไปทวนสม่ำเสมอนะครับอันไหนไม่ได้ลองย้อนไปทวนนะฮะครูทำไว้ให้หมดแล้ว ก็วันนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ4ข้อแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันต่อไปฮะแล้วก็ จะทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังไม่จบม.4 <laughs> ไม่จบเรื่องจำนวนจริงเลย นะครับอยู่กันยาวๆไปนะฮะ อาจจะทันในโรงเรียนบ้างไม่ทันบ้างก็เก็บความรู้สะสมเอาไว้นะครับก็ไม่ได้เสียหายนะฮะโอเคครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนบ๊ายบายเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ